บุรีรัมย์ครับบุกมานำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ได้ประตูนำเร็วตั้งแต่นาทีที่สี่ครับจากดิออนคูนนะครับธนาเศรษฐ์จะลุกขึ้นมาเปิดเองด้วยครับฟรีคิกจังหวะนี้ ปั่นเข้าไปเสาไกลเลยครับเฟลิเป้มงตั้งมาลูกนี้เราได้โขกเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับที่ตาทรอักษรศรีครับ
โอ้โหนี่ครับบอล
ไปประกบทางเฟลิเป้ครับเนี่ยเดี๋ยวดูครับ คือหม่งตรงนั้นนี่สองคนนะครับโอ้แต่ตรงนี้เดี๋ยวต้องเช็คก่อนล้ำไม่ล้ำนะครับคือนอกจาก ทิตาทรแล้วยังมีไดโซโฮริโกชิอีกคนหนึ่งนะครับคือใครก็ได้ครับโอ้โหแล้วตัวประกบสัสลักษณ์นี่ตัวเล็กนิดเดียวครับขึ้นเบียดไม่ไหวนะครับ
หันมาก็ไม่ทันแล้วนะครับสัสลักษณ์ไหประโคนครับจังหวะเทคตัวขึ้นมงของทิตาธร แต่เดี๋ยวก็ต้องมีเช็ค วี อาร์ ก่อนแล้วครับ
โอ้จังหวะที่
แบบนี้ก็ผ่านแล้วนะ
<laughs> เรียบร้อยครับหนึ่งหนึ่งนะครับยืนยันครับประตูของทิตาธรนะครับนาทียี่สิบนะครับ